วันนี้เราก็ทอดปลาส้มนะคะ นี่ค่ะปลาส้ม นี่ค่ะ อันนี้ย่าน้องก้าวนะคะทอดให้ย่าน้องก้าว ทอดปลาส้มนะคะวันนี้เมนูเยอะแยะมากมาย ขอบคุณคุณย่ามากค่ะ เมนูมากมายนะคะวันนี้เยอะแยะเลย ไม่รู้จะทำอะไรบ้าง สาวสวยๆที่เขาบอกคนนี้นะคะวันนี้ไม่ทาปากค่ะ ใช่ เดี๋ยวแฟนคลับเขาจะเข้ามาอีกเลย นี่นะคะ เอาละแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าเราทำอะไรแล้วทีนี้ตอนทำเราก็จะบอกนะคะว่าทำอะไรค่ะ
อ่าวันนี้เยอะแยะเลยครับกับกองกับข้าวเมียเขาจะทำอะไรของเขาเนี่ย อันนี้โอ้ยไล่แมงวันหน่อย
มือ
เออ
นี่ค่ะ
อันนี้
อันนี้มาดูใกล้ๆนะคะที่เจ็ด
อันนี้เป็นหน่อไม้นะหน่อไม้บวบก็แกงหน่อไม้แน่ๆแหละอ่า
อันนี้คือหาปัวค่ะ
หัวปลาครับ
หัวปลา
อืม
เออโอ้ยมือสั่นมันมันมันหนักมากเลย นี่เราจะแกงหน่อไม้นะคะระวังระวังมือ
ครับ นี่เจอหน่อไม้นะครับระวังลื่น
อืม อ่ะเสียนเสียนมาแกะให้แน่มีประโยชน์เพราะมึงนั่น
อ่าเนี่ยจะใส่บนหนึ่งหัวปลาเค็มเนี่ย
ใส่กันบักบักสินมันเข้มอยู่เลยมันจับเลยไปจับจนมัน
อ่าหัว
ไปจังได
กินกินมันสิต่ำกันเนี่ยน่ะนะ
หัวปลาเค็ม
ขยับมาขยับมา
เอาใส่เลยแม่นบ่ครับนี่
มามาทั้งผีมาทั้งผีจะบังกล้องมาทั้งผีเขาจะได้เห็นหน้า เขาจะได้เห็นหน้าชัดๆใส่เลยค่อยๆ
อ๋อๆๆ
จะดังบ่ค่อยอยู่บ้านอยู่ซองเนาะตั้งแต่ไอแดงพระโขนงออกนี่นะ
อืม ครับไปหาเลาะเล่นบุญบั้งไฟตัว
ไอแดงไม่ได้เล่น ไอแดงไม่ได้เล่น
ไปอยู่ยโสเกือบหลงทางมากกรุงเทพ <laughs> ม่วนแน่ง
ถ้างั้นเราก็ปล่อยอันนี้ให้มันปลาเค็มให้มันนี่ก่อนเนาะละลายก่อนเนาะ
อ่า อ่า
ละลายก่อนถ้างั้นน่ะ ค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นะคะให้ปลาเค็มละลายก่อน
อ่าโอเค
โอ้คุณอ่ะ
หัวปลา
หัวปลาหัวปลาเค็มเด้
ครับ
อืม จะแซ่บเลยหนูว่า
ครับ
อืมเป็นยังไงหัวใหญ่ดีบ่
อืม หัวใหญ่ดี
เข้มบ่
อืมเข้มอยู่เด้
น้ำไม่เอาหรือเปล่าน้ำไม่
แต่ว่าต้องให้มันเปื่อยให้มัน
อืมเป็นยัง
น้ำไม่เอาปะ
เปื่อยๆกว่านี้ก่อน
มันประท่านได้เปื่อยนี่แหละมันน่ะอยู่
ว่าเออให้มันละลายก่อน
เออเพราะว่าบักอันนี้น่ะเปื่อยแล้ว
เออเปื่อยแล้วเด้แต่ว่าหัวปลาให้มันละลายก่อนจังใส่แม่นบ่ล่ะ
เออกิน เออกินดีป่ะ
ดีดีอยู่ครับ
อืมเคยคุณคุณพอกินน่ะ อืม
อืมคุ้นๆอยู่
อืมใส่ได้เลยใส่ได้เลย
ครับ
อ่าไอ้ดูเอาหน่อไม้มา
จะดูอยู่แล้วกูนี่แหละ
เอา เอาเอาเอาคุยกันเด้อ
อะ
โอ้ยเจ้าใจเป็นเหรอโอ้ยถือมาให้ใส่หมูใส่อยู่
โอ้ยเพียกินกันผิดกันอยู่นะโอ้ยเฮียไปละ
โอ้ โอ้ ก็ถือมาก็เทเทให้แล้วก็แล้วแม่นบ่ล่ะผมก็ถืออันนี้อยู่แล้ว
โอ้ยเถียงกันอยู่นะ
ก็บ่เถียงถือมาก็ใจผมอยากให้หยังล่ะเอาหมดแม่นบ่ล่ะ ผมก็อันนี้อยู่นี่
เดี๋ยวไม่ต้องแดกแล้วมั้งกูดูแล้วเนี่ย
เออโอ้ยยาสุราตัว
เออผมก็ถืออันนี้อยู่มันเออ
ไปเลย
นั่น
ไปเลยปะเนี่ย
ไปใส่เลยตัวเนาะหน่อไม้มันอย่าพาอย่าพาเอาใส่ไปเลยใส่ทอดหน่อไม้แหละ
เอา
ใส่เล่นมา
ใส่บดน่ะ ใส่บดเลย เล่นบ่เล่นไปแล้วเนาะ
เนี่ย
ก็เล่นอีกก็จะได้ห้าอีกเรื่องนึง
กินกินปลาเค็มนี่มันตลบอบอวนเนาะ
เออ คุ้นคุ้นวะ
คุณคุณ
ไปเห็นอยู่ใส่อยู่
บวบได้ไหม
อันคุณบ่ล่ะ
บวบ
เฮ้ย
ฮะเออเออ
คุณบ่ล่ะอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่า
กินบ่
อืมกินปลาเค็มวะคุ้นคุ้นอยู่
เฝ้า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามันเดือดเดี๋ยวเขาทาเบิ่งอีกรอบนึงก็จะมาใส่มันสุกก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวถ่ายอีกรอบนึงมันสิหลายรอบอยู่เพราะว่ามันบ่ได้สุกเห็นบ่
หอมปลาเค็มวะ
ก้มดมนี่ยังคักแท้
ผมได้กินปลาเค็ม
อยู่แถวไหนล่ะ
อยู่แถวนี้
เรื่องแม่เรื่องแม่
ทำไมบ่เค็มบ่เอาของเมียเจ้ามาใส่ เค็ม
นั่นนั่นเออ
ต้มหน่อไม้บ้านพ่อของเสียจิ๋ม
ไปดิเข้าไปดิ
ปลาเค็มปลาเค็มเหรอ
น่าอร่อยนะปลาเค็มนะเออไปอ่ะอ่ะ
พ่อใส่นี่ไหม
มะละกอใส่หาพ่อมือมะละกอ วางมานู่น เอาไปตำ
พี่บ่าเลย
ฮะ
ในพี่บ่ามากคุ้มครองมันคือกันเอง
จ้า
ปัญญาต้องการผมหัวหัวหัวเราะขนาดนี้
เมื่อกี้เราว่ากันดีกับคนดีบ่ นี่ไหมนี่คนดีบ่
ก็ซ้ำกันนั่นละ
กูเล่นติ๊กต็อกกันป่ะ
แมน
มันเล่นยัง
ติ๊งต้องติ๊งต้อง แต่มองกันยางติ๊งต๊อกติ๊งต๊อกข้างหน้า
อ๋อ เออ
ลูกชายมันกันยางติ๊งต้องติ๊งต้องจังเลย
จะมาเห็นลูกเอากลับมาเล่นมาวันวันก่อนนี่
ครับแม่น ไปไปน้ำกันดูจนผมไม่แนมบ่ออกนะคือกันแห้ง
เออ เอา
แกงอันนี้แกงเลียงเหรอพ่อ
เลี้ยงพ่อมึงแกงหน่อไม้ใส่ใส่ยะนาง
อ๋อแกงหน่อไม้ อ๋อเดี๋ยวผมบ้าน
เอาถือดิ
เดี๋ยว
ครับผม
ผมก็เรียกแกงเลียงไง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยดูอีกรอบนึง
ไปนั่งฝั่งโน้น
เหมือนกันไหมครับหน้าตาเหมือนกันผมแยกไม่ออกเลยนะครับว่าอันไหนฮิปโปอันไหนแรดอันไหนฮิปโปไม่เหมือนกันมาก
อ่ะใส่พริก
ด้วย เอาทัพพีมาดิ
เอา
ครับที
เออ
ปลาก็ละลายแล้วนะคะปลาละลายแล้วพูดไปหน่อย
โอ้ละลายแล้วเนาะ
เออ เอาแต่พี่เร็วๆเร็วๆแต่พี่น่ะนะ
พุ่นเท่านั้นละลายก่อนแล้วนะ เท่านั้นหัวเจ้าละลาย
นี่ป่ะ
เนี่ย
แล้วนะ
ละลายแล้วบัดนี้
เป็นเห็นความงามของเจ้าหัวใจละลาย
โอ้ยคือบอกตาหักแท้
อืม อีหยังนี่
เห็นความงามเนี่ยละลายเร็วๆลูกเร็วๆนะ
อ๋อ นี่ครับผม
บ้านมึงเรียกอะไรเนี่ย
อ๋อบ้านผมก็เรียกว่า ถั่วฝักยาวครับ
ถั่วฝักยาวของหมูกล้วย
เฮ้ยไปได้ได้ลูกเขาพอนั่นพอเขามาแล้วบัดนี้
นี่ถั่วฝักยาวทับปีก็เรียกถั่วฝักยาวได้ไง
พอแล้ว เร็วๆเขาพอแล้ว
โอ้
อย่าเอาน้ำเอาน้ำมา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักน้ำใส่ในครับ
อืม
อืมเอา
นี่มาขอกันง่ายๆสับน้ำก็ได้
ปีนี้พ้นโมแรงดอกขอขอน้ำเนี่ย
เออ
อืม
นี่ยังจะถือมาหลายแท้ เอาบักบัวบ่คือกันแต่บ่เตียนนะ
บวบเลี่ยม บวบเลี่ยม
บวบเหลี่ยมเออเออเออ
บวบกลมบวบเลี่ยมบวบเลี่ยมมันสีแสบ
แสบอืมมันมันจะบาดมือ
บวบบวบบวบเลี่ยมมันจะบาดมือ
เออ
อ๋อแล้วบวบนี่เด้บวบงูนี่เด้
บวบงูกับบ่บ่บ่เป็นอย่าง
โอ้ย
อืม
บวบงูนี่ก็
อ่ะไปไว้
บวบงูนี่ก็เลื่อยเข้าไปฮะ บวบงูตัวบวบงูหรือว่าหัวงู
อืม ไม่ใช่ได้ป่ะเนี่ย
เอาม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 าใส่เลยใส่เห็ดเห็ดกะ
อืมขาดยังมันถึงตัวรถใจละบ่
แมนแมนว่าเดี๋ยวดูเอามือคนมึงกันไหนดูกัน
ว่าแดกใส่แล้วมันบ่
โอ้ยแม่
ตัวไหนใส่ก่อน
ใส่ไปรถ
หม้อใหญ่กว่ากองถ่ายอีก
ตัวนั้นบนลงบ่ล่ะเดี๋ยว สุดท้ายก่อนบ่ล่ะ
ได้
คือเห็ดหมอใหญ่แต่ว่าเห็ดหมอน้อยเดียวกับพ่อแล้ว
เออ อืม ตัวนี้มันจะฟองจังใส่มันจังหอมเนาะ
แต่เขาเจ้าไป
เอ๊ะรู้สึกว่ามีใครมายืนรออยู่ข้างอ่ะ
รอกินนะครับ
ตัวนี้ใส่ที่หลังเนาะ มันจะ
ใส่เลยใส่เลย
มันไหนใส่เลยบ่เอาเลยมันบ่โอเค
ไม่ต้องสน
อืม
นัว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  นัว
ด้วย
ครับผม
มึงเอาไปใต้นี่เอาไปล่างนะน้องบ่าวเออ บ้านมึงเรียกปลื้อนี่
ไอ้บ้านผมเรียกว่าแกงเลี่ยง
แกงเรียงเหรอ
แกงเลี่ยงภาคใต้แกงเลี่ยง
เออภาษากลางเรียกมันปลื้อนี่
ภาษากลางก็เรียกว่า
เอาน้ำมาใส่ไปเลย
แกงก็ใช่ว่าไม่ได้แกง
เอาไม่ต้องแรงแล้วไปตาไปตา
คนคน อ่ะปล่อยไปก่อนทีนี้เดี๋ยวรอให้สุกอีก
ให้มันยุบเองเนาะ
อีกรอบนึงคือจะหลายรอบด้วยกันนะ
ครับ
มันมา
มันยุบเองเนาะ
อืม แกงหน่อไม้นะคะแกงหน่อไม้ค่ะ หัวปลามีไหม ไม่ทันแล้วแหละ อันนี้ เฮ้ย ตำบักหุ่งนี่
ครับ นี่ตัว คนเก่ามันต้องแนวนี่ตำหงไปใส่ลูกน้องจับสิโมเมนต์เก่า
รอ
เออนี่แหละที่เก่า จับลูกน้องสามคนเหมือนสิแมนผม
ใส่มึงตับลูกน้อง
ทำก็ดีนะมึงเนาะ
นี่ โมมันเรื่องจริง เออ ทำมึงนั่นจับมึงเหมือนไม่กล้าด้วยตำเดียว ได้แล้วบ่เนี่ย
ไปเลย
ใครอ่ะ
เฮ้ยสวัสดีครับไอ้นายนะ
ฮะ
นาย
อ้าวสวัสดีครับ
นายไหนอ่ะ
นาย comedy ที่พี่เป็ดเขาไม่ค่อยชอบห้น้ามันไง
โอ
อ๋อเหรอ
อ่าใช่
อ๋อ
โอ้นี่เหรอที่ว่าพี่เป็ดไม่ชอบ
ใช่คนนี้นะ
คนนี้เหรอ โอ้ โอ้นี่เจอตัวจริงแล้ว
ส้มตำนะคะส้มตำ
มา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 
น้ำปลาน้ำปลาของอะไรคะน้ำปลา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 
ไม่ใช่ ไม่ของเรา
น้ำปลา
ไม่ของเรา
ไม่ใช่ของเรานะของตัวเอง
เอาตัวเองไปไหน
อ๋อ ของเขาอ่ะแจกหมดแล้ว
เออ
แล้วตัวเองก็ใส่น้ำปลากับขวดละห้าบาท
อืม
ของตัวเองแจกเขาหมดละ แล้วน้ำหนาสมควร
อาจารย์
เออนี่เลย
เออเนี่ย
นี่ใส่เอาเอา
ขนาดของตัวเองยังไม่กินเลยยังแจกเขาหมดเลย
นี่นี่
อืม
มันยังยังไม่ได้เฉือน
เฉือนแล้วเฉือนแล้ว
เฉือนออกเบิดโลดไม่ต้องเอาไปใส่
น้ำปลาเหรอ
ทำนั่นเจ้า
จ้อยนั่น
อาจารย์มานี่ ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์เล็กอาจารย์เล็กมาอันนี้ตักต้มไปนู่นเลย
จานหน่อยจานใหญ่ก็ใส่คือเก่านั่นแหละ
ตักไหนตักไหน
เจ้าพี่บ้านเนาะบ้านเนาะ
เอาตักตัวเดียวตัวนี้ตักพูดเลย
เดี๋ยว
เอาจานหน่อยมา
ยัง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 ไม่ได้ใส่อีตูนะ
ใช่ไหม
วุ่นวายเหลือเกินมันเป็นเหตุงานวัดเอามายามา
เอากำลังตักฝั่งนู้นครับไปทางคุณคุณจืดครับไปตักฝั่งนู้น
ใส่หมดเลยเนาะเอ๋ยเนาะ
จ้ะใส่หมดเลยใส่หมดเลย
น่ากินจริง
อันนี้ อ่ารู้ไหมคะว่ากินแล้วต้องมีห่อด้วย โดยเฉพาะเอ อุ้ยเอเอกินไม่เป็นหรอก
ขอจะถุงหนึ่งเด้อ
จืดจืดก็กินไม่เป็นใช่ไหมคะ
เก่ากับหาม
ของโปรดนะ
อ๋ออ่ะพี่จ่ายเชิญเลยค่ะ
ไม่ใช่นาย
เอ้าพี่นายมานี่
ลืมไปนึกว่าจ่ายกระตุก
โอ้
มาพี่นายมามาพี่นายมาเร็ว
พี่นายเชิญเชิญนะครับ
ๆอ่าได้แล้วค่ะทีนี้ ทีนี้ เดี๋ยวรอตอนกินเลยนะคะ อันนี้ค่ะพี่หวานคะน้องหวาน เดี๋ยวตักมาให้น้องหวานนะจ๊ะคุณฟ้า
โอ้ยนี่ทำอะไรทำอะไรทำอะไรกันครับครับเนี่ย
เล่นไฮโลกันอยู่ มึงเห็นไหมเนี่ยกินข้าวไปเนี่ย
อื้อหือแม่ถามเนาะ
หยอกเล่นหยอกเล่นกินข้าวครับมามา
มามามา แซ่บอีก
ใช่จังหนู
มีแกงเปิดนะครับนี่อืมส้มต
มีแบบเด็กกับแบบคน
ตกลงแกงเปิดหรือแกงเลียง
ในบ้านผมเรียกแกงเหลือง
แกงเลียง แกงเลียงก็ต้องหนึ่งสองสามแกงหนึ่งสองสาม
ำโอ้ยนะครับ
พี่พี่สู้พี่
อื้อหือกับข้าวนะฮะ น่าอร่อยทุกอย่างเลยครับอืม
นี่ก็แกงเนื้อ